เทียม
อ่า
พริกไทย
เราก็จะมี
รากผักชี
อ่ากระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะก็เรียกกันสามสหาย
สามอย่าง เออสามเกลอ
อ๋อสามเกลอ สามเกลอเนี่ยนะคะ
เขาเรียกสามเกลอ
กระเทียมพริกไทยรากผักชี
อ่า ใส่ห่อแล้วก็บุบุอย่าไม่ต้องบุเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำจะดำเสร็จแล้วก็เอามาใส่น้ำซุปที่เราเคยใช้ใช้ใช้ต้มไก่นะคะ ในนี้
ในนี้จะไม่มีน้ำซุปเดิมเลยใช่ไหม
ในนี้ก็
ในนี้มีมีแต่ว่ากรองเอาอันที่เหลือนะเรามา
มีหอมหัวใหญ่
แล้วเราก็เติมน้ำใหม่ด้วยใช่ไหมใช่
ผ่าครึ่งไปเลย แล้วก็มีฟัก
ไปเยอะไง
แล้วก็มีใบเตย ใบเตยนี้เราห่อนะ เราห่อนิดนึง
มัดมัดใบเตย
มัด เรามัดใบเตย แล้วก็เอ่อใช้ไฟอ่อน แล้วก็โรยเกลือไปหน่อย
น้ำนี่มาจากไหน
น้ำนี้ก็มาจากต้มไก่ ไก่นี่ค่ะแต่ว่าตอนที่เราต้มเสร็จเราต้องเอามาผ้ากรองผ้าขาวกรองใหม่ก่อน
ใช่แล้ว
อืม
แบตหมดแล้วใช่ไหม
และนี่ก็ลูกสาวค่ะ
เอาไอ้นั่นอีกกระทอนอีก
ลูกสาว.